ไป
ไอ้เหี้ยหลง โอ้ย <chuckles> ทุลักทุเลมากเลย <chuckles>
ว้ายมาเจ๋ โอ้ย
<laughs>
กูไม่ไหวแล้ว
เออ เดี๋ยว
สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เรากลับมาที่เดิมนะครับกับเกม
Potato ใช่ไหมครับ
Chain Together ครับผม Chain Together ครับ
Potato ใช่ไหมครับ
เราอยู่กับช่อง
Potato ใช่ไหมครับ
เรื่อยเปื่อยdiary นะครับ
โอ้โฮ มันไม่ฟังมุกผมนะทุกคน <chuckles>
สวัสดีครับเจโมครับมึงให้กูเปิดปะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
<chuckles>
กูกูเปิดคลิปอยู่
โอเคสวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่ในเกม Chain Together อีพี
ไปลุย
สอง นะครับ อา วันนี้เราจะไปไกลแค่ไหนครับคุณเต้ย อื้อฮือ เดี๋ยวดูข้างบนก่อนเฮ้ย
ไปถึงสวรรค์ชั้นฟ้าเลยครับผม
ข้างบน เหมือน เหมือนมัน เหมือนมันไม่ใช่ อ่า อะไรล่ะ ยมทูตสร้างอะ เหมือนเป็นมนุษย์สร้างเลยเปล่า ไป เสียเวลาเลยไปกันดีกว่าเรา
รถใจครับผมผมมาใช่เอง
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว
ไป
จะรออะไรกันล่ะ
รอ
ไปกันเลยสิวะ
ไป ๆ ๆ ๆ ทันไหมเต้ย ไม่ทันก็กลับไปได้นะ
ไม่ทันเนาะ
ไม่ทันได้ไงวะ รอ ๆ ๆ
เอ้ยมึงปล่อยให้แก่มันวิ่งเร็วมึงได้ไงวะ
เฮ้ย เร็วกว่าหรือช้ากว่ามันก็ไปถึงที่เดียวกัน
ไปน้อง
อ
ขอืเป็น
ยมาแล้ว
มันว่าอะไร นะ
อืมตรง
Still here.
สิ่ง
นี้เราชินแล้ว
You're more resilient than I anticipated.
อ่านไม่ทัน
But don't harbor any illusions. That was merely a warm-up. I wanted you to waste some time before realizing your ineptitude.
ไป ไม่ต้องอ่านมัน หรอกไป
The real game
คุณจะ speedrun เลยเหรอคุณ เต้ย
starts now.
คุณไม่ดูบรรยากาศเลยเหรอ
ยิงยาว
Good luck.
Good luck เขาบอก Good luck
You'll need it.
ๆใช่
ไปเลยเปล่า
ใช่
เออ รอ รอ รอ
ไม่กูรับกันแล้วรออีกอันหนึ่งก่อนมึงช้าเมื่อกี้
ใช่ ขวา
เราต้องไปทางไหนไปทางขวานะ
กระโดด โอ้โฮ
โดด ว้าเฮ้ย
นานิ
อะไรอ่ะ
แล้วไปไงต่ออะ
เฮ้ยอะไรอ่ะไปไงต่อ
สรุปก็คือต้องโดดลงไปตายเหมือนเดิมใช่ไหม? มันไต่
ไม่นะไต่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 ขึ้นไปไต่ขึ้นไป
ไม่น่าทัน
ไอ้บ้อมมันก็ใหญ่แค่ตัวละวะ
เฮ้ยร้อนกูมันร้อน
ใช่
กระโดดขึ้นมา
ไป งั้นกลับไป
เออ
เดี๋ยวเราวางแผนกันใหม่ก่อน มันต้องขวา แล้วไปอยู่บนเกาะหินเปล่า หินแล้วก็กระโดดไปใหม่ หรือว่าจะขึ้นไป หรือว่าจะขึ้นไปเรื่อยๆเลย
หินเหรอ ออกขวาไปเรื่อยๆป่ะค่อยๆโดดข้ามเลเซอร์ layer ไปเลเซอร์ไป
เราเราจะไม่พักขวางทางใช่เปล่า? โอเค ๆ ไป
ไม่ไม่ไม่
เกมนี้ก็แบบ
ไป
อันนี้เพิ่งถึงด่านนี้ครั้งแรกนะ
โดด
เฮ้ย ยังไม่ทัน
โดดออกขวาโดด
เฮ้ย ถึงเหรอ
โดดออกขวา
เฮ้ยถึงเฉย คนเรามันกระโดดได้ไกลขนาดนี้เลยเหรอ?
โดดออกขวา
อืม
เฮ้ยชิว
โอ้
เฮ้ยชิว
โอ้ ไปแต่คุณ
ไป
กูจะเกิดวันนี้ วันนี้ วันนี้กูต้องดัง เฮ้ยเฮ้ยตาย
โอ้
เอ้ยมูจิดึงได้
ไปจะตก
<laughs> ไม่นะ
โอเค ๆ รู้สเต็ปแล้ว ไปเลยเนี่ย
เออ
มันไป
เฮ้ยมูจิโดด
<chuckles> โอ้โฮ
เฮ้ยโมจิโมจิมันโดนไม่นะว้า
เห็น เมื่อกี้เห็นเต้ยโดนอะ ไม่โดนเหมือนกันเมื่อกี้ไปมาๆ
ไม่โดนกูไม่โดน
ๆ ๆ ๆ ก็นั่นไง อันนี้โดนเต็ม ๆ เออ
โมจิกูช่วยชีวิตมึงไหมเนี่ย
เฮ้ย เรา เออ
เฮ้ยข้างล่างทางขวาคืออะไรวะ
ก็อันที่เรา ขึ้นลิฟต์มาไง
A few moments later.
ไอ้โดด
อืม
โดด
เชี่ยวชาญแล้วครับตรงเนี้ย
โดดออกขวา
อืม
โดดออกขวา
ต้องติดเสา
โอ้ติดเสาอีกแล้วโดด
โอ้ เสียวไปถึงขาเลยนะ
โดดขึ้นหน่อยทางขวาไกลๆดิ
โอ้โฮไป
ไป ถึงไหม
เออ
โอ้ยมันดึงกูโอเคไปไปไปวิ่งมาวิ่งมาโอ้โอ้ยดูข้างล่างเลยโอ้โหไม่เสียวเลย
ใช่ แบบ หวาด หวาดเสียว
ไปโดด
เฮ้ย ผ่านแล้วน้อง
โอ้ผ่านแล้วโอ้ยน้องๆดูไว้อะไรอ่ะ
ๆเฮ้ย เออ อะไรวะ
ซากุระมีน้ำพุด้วย
ไป ๆ เฮ้ย มีน้ำพุด้วย
ไต่ขึ้นนี้ได้ปะ
ไปไม่ได้
ไม่ได้
<chuckles>
เอาเวลามนทินมาไง
ไปไปดีกว่า ไม่คุณเจ
เอ้ย
อืม
โดดเออ
อืม เสียงเพื่อน
อุ้ย แล้วเราจะลงวันไหนอะ
ก็ลง
ทีเนี้ย
ถ้าตัดเสร็จก็ลงสสัปดาห์นี้ก็ได้วันเสาร์ก็ได้อาทิตย์ก็ได้ถ้า
เกมอะ ไม่หมายถึงว่าวันอะวันอะไรอะเราจะลงวันอะไรอะ
อ๋อ เดี๋ยวหยุดก่อนก็ได้อ่า คุกไปเรื่อยเต้ยลงวันไหนอ่ะ
มาเลยมาเลยมาเลย
คุกไปเรื่อย
เพื่อนบอกลงวันพุธแล้วอันนั้นมันจะลงวันเสาร์ปะวันศุกร์แล้วนั้นมันจะลงวันศุกร์
อ๋อ อ๋อโอเคงั้นคร่าวๆก็วันอาทิตย์อะ
อืมพุธศุกร์อาทิตย์
ไปพี่บอพี่บอลมันเพิ่งมา
เออนี่มันชิวจังวะ
พี่เต้ยมันโยนเกมพี่บอล
มันก็ไม่มีอะไรยากเลยเนาะเล่นเกมเหี้ยอะไรไม่ใช่กูหรอก
ไอ้เหี้ยตก
เออ ไม่มีอะไรพูดอยู่แล้วเอ้าดูดิ
กลับไปกลับไปกลับไปวิ่งกลับไป
โอ้กลับมากลับมาเหี้ยโอ้
ไป ไป
โอ้ดูด้วยมึงดูด้วยใครเป็นใครกูไม่ได้ไอ้นี่ให้พี่บอลดูอะ
ไป อ่า
ว่ามันตัดเกมอยู่
โอเคโอเคไอ้เหี้ยตก
อ่า โอ้โอ้ยเดินดีๆก็ดีโอ้
เฮ้ยมันต่อยกลางอากาศน่ะมันต่อยกลางอากาศน่ะมั้นหาเรื่องฉันน่ะพี่บอล
โอ จาน โอ้มึงเดินมาดีๆมันก็ร่วงเนาะเมื่อกี้
เอ้ยเหี้ยเอ้ยต้องค่อยๆเดินนั่นไงมันร่วงมันร่วงโอ้โหเฮ้ยดึงมาต่อยได้ปะดึงมาต่อยได้ปะ
เออเก่งขนาดนั้นเลยเฮีย
เฮ้ยค่อยๆเดินดีกว่าอย่าเพิ่งวิ่งเลยเอ้ยอย่าอย่าเพิ่งใจเย็นดิวะ
มันชินแล้วตรงนี้น่ะ
ไม่เวลามันโค้งอ่ะแล้วองศามันบิดน่ะมันตกไง
อ๋อเออ
ค่อยตูนค่อยๆตูนไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเนี่ยนายอยากเริ่มใหม่ใช่ไหมล่ะ
โดดได้ปะล่ะ
แม่งสองคนยังขนาดนี้ถ้าสี่คนแม่งจะขนาดไหนวะ
เอ๊ะถ้าขวามันเป็นทำไมวะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นค่อยๆเดินดิ
ก็ชิวๆนะเพราะว่าสี่คนมันลายหัวเลย
ไม่แบบมันดึงกันอ่ะ พอเข้าใจป่ะโซ่มันดึงกัน
อ่าเออ
ว้ายถึงเสียที
ไป
โอ้ห้าร้อยแปดสิบสองเมตร
เว้ย checkpoint แล้วครับนี่ไงน้ำพุที่ป้าที่มัน
เฮ้ยเหรอ
ที่มันเอาเราลงไปเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ป่ะเดินออกมาดูก่อนดิ
เออ
อ้าวแล้วเราต้องตกลงไปเหรอ
ใช่ดิที่มันไหลลงอ่ะเอออะไรวะเนี่ยเอ้ยแล้วลองทางขวาคืออะไรอ่ะ
อ๋อเฮ้ยมันเป็นทางออกป่ะเฮ้ยเราลองลงไปดูก่อนป่ะ
เฮ้ยนี่ไง นี่ปะ ทางลง
เฮ้ยมันหลอกเราเปล่า น้ำพุอะ
เฮ้ยไม่หลอกไม่หลอกโมจิมันต้องต้องออกไปซ้ายเหรอ เรามุดน้ำไปลงออกทางขวาเอ้ยไม่ใช่ยังไม่ถึงน้ำพุพี่บอลเอ้ยโมจิ
โอเคโอเค ไปไปไปทีเดียว
น้ำพุอยู่นู่นอยู่ซ้ายมือนู่นโอเค
แสดงว่าตรงนี้มันหลอกเราลงมา
เนี่ยเอ้ยโมจิหลอกลงมาเฮีย
เราก็ได้รู้ไง
แย่ปะ
ไป มาดิวะ
เอ้ยขึ้นตรงนี้ได้หรือว่าโมจิมันขึ้นตรงนี้ได้โมจิ
ขึ้นทำไม ขึ้นทำไม
อืมมันขึ้นตรงนี้มาดูมาดูมาดูมันขึ้นหลังคาได้มันขึ้นหลังคาข้ามได้เว้ย
ไหน
ขึ้นมาขึ้นมาเนี่ยโดดหนึ่งสองสามไป
ไม่ถึงเอ้ยถึงวะ
เฮ้ยข้าม อุ้ย
เอ้ย
ของจริงน้องๆบอกแล้วกูหาทางใหม่ได้อยู่แล้วเอ้ย
<laughs> มันไปกับฟ้ากว่า
เด็กๆไปน้อง
เฮ้ย
แล้วยังไงต่อ
มาดิมาดิ
แล้วจะข้ามยังไง
ไงล่ะเราก็ข้ามตรงนี้ไง นี่ไง
เฮ้ยเอ้ยมา checkpoint ก่อนป่ะ
อุ้ย ของจริงไงล่ะไอ้พวก
มันอยู่ checkpoint หรือเปล่า
น้ำกระจอกน้ำกระจอกไอ้เหี้ย
เฮ้ยถ้าเรามาตามน้ำมันน่าจะง่ายกว่าป่ะ
น้ำกระจอก ทำกูไม่ได้วะ โอ้ยน้ำกระจอกเอ้ยไม่พึ่งมึงหรอกไป
เฮ้ยป่ะ
รถ อะไรอะ ไปวิ่ง
อืม
ไม่แน่เลยมันอาจจะพามึงไปลงข้างล่างเห็นมันมันไหลลง
อืมเหรอ
หลอกมึงเชื่อกูดิ
อืม
มึงไม่เคยหลอกมึงอยู่แล้ว
นั่งไม่ได้
นั่งนั่งนั่งได้ปะ
โอ้โห โอ้โหนั่งนั่งเป็นไงล่ะนั่ง
เอ้าร่วง
นั่ง มาน้ำป่ะไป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 น้ำไปน้ำ
เอ้า
อ๋อนี่ไง ไม่ตายเราตายอยู่แล้วเกมเนี้ย
เฮ้ยมันจะตายเอานะ
เฮ้ยแล้วมันไปทางไหนอะ อ๋อมันเป็นเขาวงกตป่ะ มันเป็นเขาวงกตป่ะ
เฮ้ยมันจีมันตัน
เนี่ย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 
อุ้ยเนี่ยมันยากกว่ากูบอกแล้วมันยากกว่าเอาขึ้นยังไงอ่ะ
เฮ้ยมันท้าทายว่ะเฮ้ยแล้วขึ้นยังไง อ๋อ
เฮ้ย มูจิพาก็มาหลงทางอีกหรือมูจิกลับไปขึ้นตรงนั้นดีกว่าว่า
เดี๋ยวใจเย็นดูก่อนมันมีอะไรข้างในมันต้องมีอะไรสักอย่างเด็ เอ้ยมาก่อนกลับมาก่อนมันไปไม่ได
มันมีอีกรูนึงเรามาผิด้ทาง
โซ่มันดึงกันน่ะ เฮ้ยทางนี้มันมีอะไรปะนี่นี่เนี่ย
ขวาปะ อ่า
อ๋อแสดงว่ามันหลอกเราด้วยให้เป็นถ้าเราไปผิดทางก็ไป
อืม
อาจจะไปตกก็ได้ไง
เออ
เฮ้ยมันมีสองทาง
น้องๆครับถ้าใคร ห้าวหาญก็ออกทางนั้นนะ
เนี่ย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 
อะไรอะ ว่าทางนั้นแหละโมจิ
อ๋อเหมือนเขาวงกต มา
ทางบนแหละโมจิกูไปไม่ได้
อืมเรา
โมจิว่ายน้ำชายจังวะ
ต้องสำรวจเส้นทางด้วยไง
รีบมาดิ
นะจ๊ะ
เอ้าทางนี้ไม่ใช่วะอะไรอะ ว่าชัดแล้ว
นี่เราเนี่ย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 ตรงเนี้ย
ชัดแล้วไม่มีไม่มีทางไป
เห็นเปล่า
ชัดเลย
ไม่ใช่
เราเคยไปแล้ว
นี่ไงเห็นเปล่า
อุ้ย
เออ
เจอแล้วอุ้ยเป็นปลาสลามแกวกแกวกอุ้ย
อ๋อ
เฮ้ยนี่ไงข้างล่างโมจิระวัง โมจิระวัง
เฮ้ยแต่มันขึ้นยาก
เออ
อ๋อ อืมแม่ เฮ้ยแล้วตรงนี้มันมีอะไรวะ
ไหน checkpoint มึงเอาไปก่อนมึงไม่เห็นได้อะไรเลย
ไปกันต่อดีกว่า
อะไรอ่ะไป มันต้องไต่ขึ้นเหรอวะ
จะไปไหนอะ
อันนี้ง่ายกว่า
ก็ไต่ขึ้นเกมมันไต่ขึ้นอยู่แล้วไง
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนข้างล่างมันลงได้ปะอ๋อ ไม่ใช่ปะ ไม่ไอ้ตรงนั้นอะที่เราตกเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย เฮ้ยโมจิเอาไม่ใช่ปะใช่ปะ
นี่มันทำอะไรมันหมายความว่าไงวะ ไม่ไม่กระโดดขึ้นก็แบบเรากระโดดออกข้างแล้วก็ไต่แล้วก็จับอันนี้ปีนขึ้นไปอะ
ไปไงวะ
แต่ยากไปเปล่าวะ
ลองกระโดดปีนขึ้นตรงนั้นแล้วก็ไต่ออกข้างได้ปะ
นะ ถึงเปล่า ไม่ได้ นั่งก็ไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยได้เฮ้ยอะไรอ่ะ โดดสองทีโดดสองทีโดดขึ้นไปแล้วสองที โดดสองที เฮ้ยเฮ้ยเหมือนเหมือนจะได้โมจิ
เหี้ยโดดสองทีแล้วนะ อ๋อโอ้ยเหี้ย
โมจิมันให้ไต่นี้ลงป่ะ
เฮ้ยๆโอ้
เฮ้ยนี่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 อุ้ย
อะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ฉลาดโอ้ฉลาดบอกแล้วฉลาด
เดี๋ยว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  ตั้งสติก่อนตั้งสติก่อน ไอ้เหี้ย
อู้
ออก เฮ้ยอย่าไปโดดอย่าไปโดด
อู้ฉลาดเกินอู้
พักก่อนพักก่อนพักก่อน
กูพยายามเอาออกจากตรงนี้นะ
โอ้โฮ
เออกูรู้เลย กูรู้แล้วเดี๋ยวมึงจะตกเนี่ย
ไอ้เหี้ยแบบผ่านแบบฟลุกโอ้โฮอย่าโดดสิ
เออ อ๋อ
เออ
ไม่ได้โดนเลย
ไอ้เหี้ยผ่านมาได้ไงวะ โอ้สรุปคือแม่งตกทั้งคู่แล้วให้โซ่อะไรมา
อืม
โอ้โห what the fuck
เออเออกระจอกเลย
อืม
ไป หนึ่งสองสาม
เฮ้ย โซ่มันดึงกันโซ่มันดึงกัน
ไม่เจอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งพื้นตั้งพื้นก่อนไม่โดดไม่โดดไม่โดด เอาใหม่โอเค
ไปหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีทางอื่นป่ะ
อุ้ยอันนี้ยากว่ะ
เดินมาดูหน่อยดิ
อันนี้ยากไม่มีไม่มี
ไม่มีเหรอแล้วเราจะไปยังไงอ่ะ
ไม่มีแล้วเอา
เอ้ยเชี่ยเชี่ย
โดดให้ไกลที่สุดอะเอ้ยโมจิ
อ๋อต้องโดดขึ้นข้างบน ยังไง โอเค
ไม่ใช่ไงไอ้ข้างบนเนี่ย
โอเคหวังว่าจะถึงนะ
ไม่เห็นหรอ
โอเค
โดดให้ไกลที่สุดนะ ไปหนึ่งสองสาม
ไม่ถึง
อุ้ยไกลเกิน
ระวังระวังหยุดก่อนหยุดก่อน
เอ้ย
กะจังหวะได้ดีอะ
ไป
เฮ้ย อืม
อุ้ยอุ้ยโอ้โห
เรากลับได้ปะ
มันพลาดเอ้าอะไรเนี่ย
เราเรากลับมาที่เดิมแล้วเนี่ย
มาทางไหน
โอ้โหเบื่อตรงนี้เหมือนกัน
เออกูเหนื่อยตรงนี้แล้วโมจิ
<chuckles>
กูต้องเดินไกลเก
เออไอ้เชี่ย save point รอบนี้ไกลอ่ะอืม
ินเลย ถ้าคน ถ้าคนไม่รู้นี่มันต้องว่ายน้ำตลอดนะเว้ยเฮีย
เออ อืมแต่เผอิญเรารู้อะนะ
เหนื่อยแล้วนะ
อืมอืม
เออหรือเขารู้อยู่แล้ววะ
แบบมัน skip ไปเลยได้ไหมขี้เกียจมาตรงนี้แล้ว
เออ ถ้ารอบนี้ไม่ผ่านแล้วนะ
แต่รู้สึกว่ารอบนี้น่าจะรอบสุดท้ายแล้ว เพราะว่าเราจะผ่าน
เพราะมึงจะเลิกแล้วใช่ไหม เออ
อืม มันจะตกทุกรอบเลยเหรอวะ
ไปวิ่ง โอ้จีมึงวิ่งมาไปกว่ากูดี
เอ้ย วิ่งช้าแต่ไม่ตกไง
วิ่งช้าเกิน
โอ้โห
ดูไอ้แก่นี่ดีมันฟิตเกิน ไป
เฮ้ยเชี่ย ไม่
อะไรอะ
พอเต้ยลงก่อนแล้วมันอันนี้ไง
เอ้ย ตัวไหล อ่าไป ไป ไปเลยอุ้ยเลย
เอาไง ไปเลยแล้วกันโห
ใจเย็นใจเย็น ไป
โอเค
ไป
เฮ้ยเชี่ยโอ้ยไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ยเอ้ย
อุ้ย
โอ้โดดอะไรเล่า
อุ้ยโดด โดด ดาวโอ้กูเหนื่อยแล้วมาจีตรงนี้ได้มึง
<laughs>
อืม ไป ไป
เอางี้เรามาวะมามาตกลงกันก่อนก็แบบถ้าไปถึงแล้วใช่ป่ะ ถึงแล้วถ้ามีคนตกอ่ะมันต้องดึงเพื่อนขึ้นก่อนไปไปขอบแล้วดึงเพื่อนขึ้นก่อนอย่าเพิ่งโดดไปไม่งั้น
เออเหมือนเมื่อกี้อะ โอเค
มันถ่วงกันมันไป
โอเค โอเค
อ๋อ เฮ้ย อ๋อต้องต้องอยู่บน
เฮ้ยรอรอ
แง่งไม้ อ๋อ โอ้โห <chuckles>
โอ้กูเหนื่อยแล้วอะจี
โอเคโอเค get ละ get ละ
กูเหนื่อยแล้วกูโดดตายเป็นตายแล้วปะเนี่ย
get ละ get ละ get ละ get ละ
โอ้โห
เออ
A few moments later.
โดด
มันตกอีกแล้วน้องหนวงมันตกอีกแล้ว มันตกอีกแล้ว
เอ้ย เอ้ย
ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึงอ่าเหมือนเราต้อง
โมจิขึ้นมา อีกเรื่องกูก็จะตกแล้วเนี่ย
คือ โอ้ยมันตกอีกแล้ว
ขึ้นมาได้ปะ
อะไรเนี่ย
เอ้
เฮ้ยทำไมนายติดตรงนี้วะ
ย ไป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  เราก็เอ้ยเราก็เราก็
<chuckles> โอเคโอเค
กูบอกให้เราก่อน
ถือว่ามาได้
เฮ้ย ไป
เหี้ยหลง อุ้ย <chuckles> ทุลักทุเลมากเลย <chuckles>
ว้ายหมดเจ๋ โอ้ยกูไม่ไหวแล้ว
<chuckles> เออ <chuckles>
One hour later.
ไปโดด
อ๋อมันถึงมันถึงโทษทีโทษทีกลับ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 
เอ้าอะไรอ่ะ ไปโดด
เราไม่โดดไปตามไม้นะ เราถ้าไปไอ้กลางๆอะได้อยู่
ไปโดด เออโดด
ไป
ไปวิ่ง
โทษที เราพยายามวิ่งกลับมากลางให้ได้เต้ย สวยสวยสวยเต้ยสวยสวยแล้วสวยแล้ว อ่าหันให้มันเป็นแนวตั้งอ่ะหินเป็นแนวตั้งแล้วดึงขึ้น
ทำไงอ่ะ
โอเคโอเคเฮ้ยเกือบได้เกือบได้เอาใหม่เอาใหม่มันดึงขึ้นได้อยู่หินแนวตั้งหินแนวตั้งเออนั่นแหละสวยเออ
โอ้โห โอ้
ไป
ไปโดดหนึ่งสองสาม
เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้
ถ้าบอกว่าโดดนะก็โดดเลยไม่ใช่มาโดดแล้วหนึ่งสองสามมันคนโดดไปแล้ว
ผ่านแล้วเว้ยผ่านแล้ว โอ้ย เออ รอจังหวะมึงโดดไงเพราะว่าถ้ากูบอกโดดปุ๊บถ้ากูโดดก่อนนะ คือมึงไม่ทันกูไงกูต้องรอมึงโดดอ่ะภาพของกูอ่ะเข้าใจไหม
ไม่ใช่แต่เข้าใจเข้าใจแต่หมายถึงแบบ เต้ยบอกโดดไปแล้วอันนี้ก็โดดไงแล้วเต้ยมันหนึ่งสองสามไปมันก็เอ้ามันนับใหม่เหรอวะอะไรเงี้ยบอกโดดก็โดดเลย
ไม่ใช่กูบอกโดดกูโดดให้มึงโดดปุ๊บกูจะเห็นมึงโดดอ่ะเพราะว่าถ้ากูบอกว่าโดดปุ๊บแล้วกูโดดก่อนอ่ะกูจะเห็นมึงโดดทีหลังเว้ย
ไม่อันนี้เข้าใจเข้าใจแต่หมายถึงเมื่อกี้คือเต้ยบอกโดดแล้วหนึ่งสองสามใช่ป่ะคือมันโดดไปแล้วอะไรอย่างงี้ไงถ้าบอกว่าโดดก็โดดไปเลยนะ
แล้วมันจะดึงกูอ่ะ เออ ไป
หมายถึงให้ทางนี้โดดก่อนนะ
เออ กูผ่านแล้วเว้ย เออ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไปผ่านแล้วกูจะออกจากตรงนี้แล้วจีแล้วเร็ว
ให้อยู่ก่อน
จี กูไม่อยู่แล้ว
มาตั้งไกลขนาดเนี้ย
โอ้
แล้วเราไปไหนต่อวะ
<laughs>
อ๋อ
ไปไหนอะ
ไปไอ้มือมือนี่ป่ะ
ลง ลงซ้ายเหรอลงซ้ายลงขวา ไปลงขวาได้ไหม ซ้ายไปที่เดิมไม่เอา
ไป
ไปไปหาจุด checkpoint ให้ได้แล้ว
เฮ้ยเราถึงจุด checkpoint แล้วเห็นไหมธงมันขึ้นอ่ะ
ไปรถ
ไม่ไม่ ไอ้บ้านอ่ะเอาเอากำนั่น
นู่นข้างบนนู่นไม่ใช่ไปรถ
เดินเดินเดิน
ไปรถ
เราเลยจุด checkpoint มาละไปจุด checkpoint ใหม่อีกรอบ เออไอ้เชี่ย
โอ้โหมันจีข้างบน ไปรถ
ไอ้เชี่ยถ้ามันโดดใกล้มันก็ยากอยู่วะเดี๋ยวดูระยะมันก่อนนะ เดี๋ยวดูระยะมันก่อนมันมีแง่ง
ไปโดด เข้ามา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 อีกเข้ามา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 อีก
มันมีแง่งให้ยืนอยู่ โอเค
เออ ไปโดด ไปวิ่งไป โดด
สวย
วิ่งมาวิ่งมาโดด วิ่งมา
เออ
อันนี้มันหมุนยังไงหมุนไปไหน
นะ
หมุนอยู่ที่หมุนมันหมุนอยู่กับที่
มันอยู่กับที่อยู่ แต่ว่าเราไม่อยู่กับที่
โดดออกซ้ายวิ่งออกขวาแล้วโดดซ้ายออกไปอยู่ทางขวา แล้วโดดออกซ้ายไปโดด
โอเค
ออกวิ่งออกขวาโดด โดด
ไอ้เหี้ยเอ้
ไปโดด
ย
โอ้ผ่านแล้วโว้ยผ่านแล้วผ่านแล้ว
เฮ้ยเราถึงสถานีรถไฟ
เย้ ย
subway station
รี
คือ
รอมึงดูด้วยไอ้เหี้ยเป็นชั่วโมง
ไหนมึงอยู่ไหนวะ
เอาไงตัดจบแค่นี้ปะ
คิดว่าไงอยากต่อไหมล่ะ
จบแค่นี้ปะ
ห้าทุ่ม
อี พี นี้ แล้วไม่หมายถึงเอาเล่นเล่นต่อได้แต่หมายถึงว่าเราตัดตัด
อ๋อโอเคโอเคได้ได้ได้
อี พี นี้ก่อนตัดไป อี พี สอง ไปปิดจบดิ
ก็ หลังจากที่
เออ
อยู่จุดเดิมมา
โอ้โหเอ้ย
โอ้น่าจะเป็นชั่วโมงใช่เปล่า กว่าจะผ่านโอ้โฮในที่สุดเราก็ผ่านได้แล้วนะครับ
เออ โอ้
ก็
ไอกระจอกนั่นมันโอ้เห็นวิญญาณกระจอกโมจิเลยวะ
<chuckles> ก็ฝากติดตามอี พี สามด้วยนะครับพวกเราตั้งใจเล่นกันสุดๆเลยนะ แต่แบบ เออ เออ
<laughs>
โอเคครับก็ฝากช่องเรื่อยเปื่อยdiary ด้วยนะครับรายการเล่นไปเรื่อยกับเกม
อีมันอ่อนครับ
Chain Together ครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ